สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่วัดป่า โอ้ วัดหนองป่าพงเนาะ เพิ่นมีงานวิปัสสนากรรมฐานนะครับ สิเบิ่งแถวโรงทานว่ายาวส่ำใด ของแจกนี่หลายแฮงครับ ผู้ใดสายโรงทาน ผู้ใดมักเอาของแจกมาเลยครับ ฟ้าวมา งานมีตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม ฮอดวันที่ 16 มกราคมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม ไปเบิ่งเลยครับ เบิ่งเด้อแถว แม่นบ่เด้ครับ จักหัวแถวหางแถวอยู่ไส เดี๋ยวสิพาย่างย้อนเบิ่ง เพราะว่าเขาวนไปเรื่อยๆ นะครับ วนรอบวัด ไปๆ นี่ครับ แถว แถว ยาวเป็นยาว จักมาแต่ไสเนี่ยคน นะครับ อันนี้เพิ่นแจกโรงทานธรณิกา จายง แจกจังบ่ได้ หลายแฮงครับ ตั้งแต่หน้าวัดได้เข้ามา นอกกำแพงครับ ข้างนอกกำแพงนี่ ของโรงทานมันก็จะจัดมาเรื่อยๆ ครับ อันนี้รถเข้ามานี่คือเอาของมาแจกนะครับ เป็นโรงทาน มันก็จะหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ทางพุ้นก็สิเป็นโรงครัววัดครับ ผมไปกินข้าวทางพุ้นมาแล้วล่ะ เหมือนกัน กินข้าวอิ่มเลยก็ย่างออกเลาะไปนี่ มาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้มาแต่ไสครับนี่
มาหาเลาะนี่ล่ะ
ของธนาคารออมสินครับ พายจนเซก็มี เป็นไลฟ์สดอยู่ โอ้ บ่ได้จำกัดเที่ยวนะครับ ผู้ใดอยากมาแจก ผู้ใดอยากวนก็อยู่นี่ละ เหมารถมาใส่เอาก็มี ต่อแถว อันนี้เพิ่นแจกเงินนะครับเด้อ แจกผู้ใดบาทครับ 200
แล้วแต่เพิ่นสิให้ 200 300 400
สิบ่ได้นำเพิ่นออกพุ่น เบิ่งแถว ออกไปนอกวัดพุ่นเด้นี่ ไปต่อมันสิฮอดเจ้าของอยู่ว่ะ
ออกซ้ายไปเลยครับ ออกซ้ายไปเลย เดินแล้วออกซ้ายเลย รับแล้วออกซ้ายเลย
แก
นี่แหละเอาต้นเสาเป็นกำแพงแล้ว
ถ่ายนี้เลย
ต้นเสาเพิ่นอีกได้บาท
เป็นต้นต่ออยู่
ไม่ชัด หันหน้าหน่อยพี่
ไปเลยครับ ไปเลย เป็นแถวนะครับ เป็นแถว
ได้เลยย่างนะลูก
ไปเลยครับ ไปเรื่อยๆ มาเลยครับ มาเลย มาเลยครับ มาเลย
อันที่ตื่นเต้นนี่ก็คือแจกเงินนี่แหละ
เข้าแถวเอาตังค์ค่ะ
มาเลยครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ครับ มาเลยครับ ครับ ไปเลยครับ ไปมาเลย แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง
เอา
พอแล้วยาย พอแล้ว อย่าบอก อย่าบอกว่านี่
โอเคค่ะ โอเค
เดี๋ยวตัดไปเลย